นวดให้ไข่ขาวเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับกุ้งอีกรอบนะครับ พอได้แล้วนะครับเราก็จะมาลงเป็น พริกไทยป่น พอประมาณนะครับก็น้ำมันงาครับ ประมาณสักครึ่งช้อนชานี้นะครับแล้วก็นวดซ้ำเลยครับ พอทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยเราก็สุดท้ายเลยขั้นตอนที่เราจะลงแป้งมันนะครับเพื่อเพิ่มความเหนียวให้กับไส้นะครับลงไปครับ แล้วก็นวดซ้ำอีกทีนะครับ ไส้เราก็จะมีความเหนียวมากขึ้นท่านผู้ชม เราก็จะมาตบไส้นิดนึงท่านผู้ชมให้ไส้มีความเหนียวและก็แน่น มากขึ้นนะครับ ตบไส้ซ้ำลงไปนิดนึงนะครับนี่นะฮะ ไส้เราก็จะมีความเหนียว ความแน่นขึ้นมานะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมไส้ให้มีสีใสอย่างนี้เลยนะครับ